สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับ ครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้ากระบะ Ford Ranger 2.5 hiraider นะเป็นตัวสูงแท้จากโรงงานนะครับคันนี้เป็นปี 2011 นะฮะ สีสันรอบคันซอกตะเข็บเดิมทุกจุดนะครับ สีก็สวยแบบนี้ทั้งคันนะริ้วรอยต่างๆที่มีตำหนิเฮียอาร์มก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะ เอาไปใช้แบบสีสันที่สวยอย่างนี้แหละตัวถังบางๆนะครับบอกก่อนนะฮะ นะครับ เดี๋ยวไปดูหลังคานะ ครับ ก็จะมีอันนี้บ้างนะครับรอยกาวนะฮะของไอตัว กันศาสตร์นะฮะด้านหลังไม่มีมานะครับ สีสันรอบคันสวยแบบนี้ 100% นะฮะ รถผมเก็บงานซ่อมบำรุงเรียบร้อยทุกส่วนทุกจุดนะครับท่านเอาไปใช้ไม่ต้องซ่อมอะไรทั้งสิ้นนะฮะ เดี๋ยวพาดูสีรอบคันก่อนนะครับนี่หลังคานะฮะหลังคาสีสวยนะครับ รถยังบางๆอยู่นะฮะซอกตะเข็บทุกอย่างเดิมๆโรงงานนะครับ คันนี้เป็นตัวสูงแท้จากโรงงานนะฮะ นะครับ สีสันสวย 100% แบบนี้ทั้งคันนะครับย้ำเลยนะฮะ รถผมเก็บงานซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยก่อนขายนะครับ คันนี้ผมยกชุดคลัตช์ใหม่ชุดไฟวีลใหม่ ลูกปืนคลัตช์ใหม่นะฮะแล้วก็น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับสารหล่อลื่นต่างๆนะสายพานหน้าเครื่องนะฮะ แล้วก็สายพานไทมิ่งพร้อมลูกรอก2ตัวชุดใหญ่นะฮะ คือเอาเป็นว่าผมเก็บงานให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะ ท่านเอาไปใช้ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับผมทำชุดใหญ่ให้เรียบร้อยนะกระทั่งสีนะครับสีก็ทำใหม่หมดนะฮะ ล้อ17นะครับเปลี่ยนใหม่นะฮะ ยางดอกเต็มนะฮะเดี๋ยวให้ดูดอกยางก่อนนะครับ นี่ครับยางดอกมีพอใช้งานนะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูล้อหน้านะฮะ นี่นะครับ รถชื่อเฮียอาร์มเองนะครับภาษีต่อให้เรียบร้อยนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ย้ำนะครับ 168,000 บาทนะฮะราคาพูดคุยต่อรองได้นะครับถ้าท่านคิดว่าแพงไปเฮียอาร์มต้องขออภัยนะครับยังไงบอกผ่านก่อนนะฮะมีหลายคันที่ถูกกว่าคันนี้นะฮะ ย้ำนะครับว่ารถผมไม่ได้ ขายตามสภาพนะผมเก็บงานซ่อมบำรุงชุดใหญ่นะฮะย้ำว่าชุดใหญ่ก่อนขายนะครับ 168,000 บาทนะ ราคามาพูดคุยต่อรองกันได้ครับ สำหรับท่านใดที่คิดว่าราคานี้แพงไปเฮียอาร์มต้องขออภัยอีกครั้งนะฮะ เพราะว่ารถเฮียอาร์มไม่ได้ขายตามสภาพนะครับเก็บงานเรียบร้อยนะฮะ ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่ารถสภาพจบสภาพคลีนนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในฮะ นี่ครับแผงประตูก็สวยทุกบานนะ ภายในไม่ช้ำไม่โทรมนะครับ ซักฟอกใหม่หมดนะภายใน นะครับ เบาะก็ตึงแบบนี้นะฮะ นะครับ เดี๋ยวดูฝ้าเพดานนะฝ้าเพดานสะอาดนะครับพี่อาร์มถอดซักใหม่หมดนะฮะ ตามคลิปที่ลงนะครับเก็บงานอะไรไปบ้างนะฮะ ก็จะอัปเดตให้ลงในช่อง YouTube แล้วก็ใน Facebook นะฮะนี่ครับ ซอกตะเข็บท่อเก็บทุกอย่างก็เดิมๆอย่างนี้นะฮะ ย้ำนะครับว่า 168,000 บาทราคาพูดคุยต่อรองได้นะฮะ มาดูฝั่งคนขับครับผม รถสภาพจบสภาพกินคีนะเลขไมล์อยู่ 209,403 นะครับ รถเลขไมล์ประมาณ 200,000 นี่มันถึงช่วงเวลาที่ต้องซ่อมบำรุงชุดใหญ่นะเฮียอาร์มก็จัดชุดใหญ่ให้เรียบร้อยนะครับ เอาเป็นว่าท่านเอาไปใช้งานได้แล้วไม่ต้องซ่อมอะไรอันนี้เบาะอันนี้ก็เปลี่ยนนะฮะ เบาะแคบมาเดิมๆไม่ค่อยสวยนะครับ รถสวยได้สภาพนะครับย้ำก่อนนะฮะ ย้ำนะครับว่ารถสวยได้สภาพนะเก็บงานซ่อมบำรุงเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ไฟท้ายคู่หลังนะเปลี่ยนใหม่นะฮะ ถ้าจะให้ท่านเห็นจากคลิปที่เฮียรับรถมานะครับรถไฟท้ายหลังมันแตกนะฮะ ก็จัดการเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับเอาเป็นว่าผมทำให้ทุกส่วนนะฮะในราคา 168,000 บาทครับท่านเอาไปใช้งานยาวๆนะฮะย้ำว่ายาวๆนะครับ ไม่ต้องไปซ่อมอะไรแล้วนะเพราะว่าทำให้หมดแล้วนะ ราคามาพูดคุยต่อรองได้ครับ ย้ำนะครับว่าถ้าแพงไปต้องขออภัยอีกครั้งฮะแพงไปให้บอกผ่านเลยนะครับ ท่านมาดูรถถูกใจเดี๋ยวราคามาคุยกันได้ฮะ รถพร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะฮะกุญแจได้มาดอกเดียวนะครับ เข็มวัดทุกอย่างใช้งานได้ครบนะฮะ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะฮะ นี่ครับเลขไมล์ 29,403 นะฮะย้ำนะครับว่า service ระยะ 200,000 เรียบร้อยนะใหม่ทุกส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสารหล่อลื่นนะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะฮะ สายพาน timing สายพานหน้าเครื่องทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดนะลูกลงลูกรอกเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะ ลูกปืนล้อก็เปลี่ยนนะคันนี้เปลี่ยนลูกปืนล้อเรียบร้อยนะ ชุดคลัตช์ยกใหม่ยันไฟวีนนะไฟวีนก็ใหม่นะฮะ ย้ำนะครับว่าน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะรถพร้อมใช้งานทางไกลนะครับ ชุดคลัตช์ยกใหม่เรียบร้อยนะเปลี่ยนยันไฟวีนนะครับ ไฟวีนหวีคลัตช์ลูกปืนคลัตช์ แผ่นคลัตช์ ใหม่หมดทุกอย่างนะฮะ ลูกปืนล้อเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ สารหล่อลื่นทุกชนิดเปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะ สายพานทุกเส้นที่มีอยู่ในรถเปลี่ยนเรียบร้อยพร้อมลูกรอกนะฮะ ท่านเอาไปใช้งานยาวๆได้เลยครับไม่ต้องไปซ่อมอะไรนะฮะ พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับ ค่าส่งเฮียอาร์มคิดค่าส่งตามระยะทางนะครับ ค่าส่งมีค่าส่งตามแล้วก็มีตามเงื่อนไขนะฮะ สนใจยังไง 0902757798 นะครับเฮียอาร์มคนรักรถโคราชพร้อมบริการทุกท่านด้วยใจครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม